วันนี้เราจะเริ่มด้วยการไปถ่ายแฟชั่นชูตของครอบครัวอินทชัยค่ะ อยากรู้ว่าเอ๊ะคุณแม่แปะอะไรที่หน้า เดี๋ยวมารู้กันตอนแต่งหน้าจะมาเฉลย ซื้อได้ไหมแม่ทุกคนอีกแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็คือนอนนอนอย่างนี้จ้ะเออโอกทีเธอออกโอ้
มันไม่ใช่ง่ายนะ
ข้างหนึ่งถีบข้างหนึ่งถีบ รักกันนะลูก
ไม่เอาไม่ทะเลาะกัน
มาแล้วนะคะต่างๆนานา อี พี นี้นะคะต้องบอกว่าเป็น อี พี แรกของปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากว่ามาช้าไปกับปีนี้ <laughs> เพราะว่าเดือนนั้นเนี่ยตอนแรก สรุปไม่ได้ทำเดี๋ยวจะลองดูว่าฟุตที่มีอยู่มันพอจะยำยำชีวิตดิฉันในตั้งแต่ธันวาและมกราได้ยังไงบ้างเพราะว่าวุ่นวายมากมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่ากุมภาพันธ์เพิ่งจะเซตโทได้นะคะว่าเราจะกลับมากับต่างๆนานานะคะ อี พี แรกวันนี้เราจะเริ่มด้วยการไปถ่ายแฟชั่นชูตของครอบครัวอินทชัยค่ะสมาชิกคนแรก บรุกลินกายและสมาชิกคนที่สองโอ้โหมาแก้มก่อนเลยบีนา เดี๋ยวเราจะเปิดตัวคุณผู้ชายทีหลังแต่นี่มาทีหลังตลอดใช่ไหมคะ
Yeah.
โอเควันนี้ลุงเชนเป็นคนถ่ายภาพประจำปีให้กับเรานะคะซึ่งต้องบอกว่าลุงเชนเนี่ยถ่ายตั้งแต่เด็กๆอะมาตลอดเรากำลังจะออกกันไปก่อนเพราะว่าแม่แล้วก็ลูกพร้อมแล้วนะคะส่วนคุณพ่อนั้นเพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมาจากคอนเสิร์ต
ให้คุณพ่อเตรียมตัวและที่สำคัญคุณพ่อต้องเตรียมเสื้อผ้าค่ะเมื่อคุณพ่อต้องเตรียมเสื้อผ้าเนี่ยก็จะต้องใช้เวลานานเราไม่ต้องรอค่ะเราไปกันก่อนเดี๋ยวไปแต่งหน้าทำผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้บรรยากาศการถ่ายแฟชั่นชุดของอินทชัยแฟมิลี่เป็นยังไงบ้าง
Let's go.
ถึงแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมีช่างหน้าช่างผมเดี๋ยววันนี้คนที่ดู อี พี นี้อยู่ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะคุณแม่แปะอะไรที่หน้าเดี๋ยวมารู้กันตอนแต่งหน้าจะมาเฉลยแฟชั่นโชว์ของเราไม่ใช่แฟชั่นชูตของเราวันนี้ทุกปี
จริงๆอ่ะ
จะต้องมีใครคะพาไปนำเสนอสวัสดีค่ะลุงเชนประจำปีของเรานะคะเห็นเด็กโตและวัยรุ่นท่านหนึ่งหรือยังคะ คุยแล้วนะคะอ่ะเราจะเริ่มด้วย
ซ่อนตัวซ่อน
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ซ่อนตัวครับ
คือคนนี้ค่ะ โอ้โห ไปครับเร็วน้องบุ๊กก่อนเลย อือหืออีกกี่วันจะสิบขวบ
twenty, twenty, twenty days today.
twenty day อีกยี่สิบวันนะคะดิฉันจะมีลูกมาครบสิบปีแล้วค่ะอ่ะลุกขึ้นนะ
แป๊บเดียว
ซื้อได้ไหมสิบขวบแล้ว แป๊บหนึ่งเนี่ยเขาขายตรงไหน ขายเท่าไหร่ บ้านทุกบ้านเนี่ยก็อยากจะซื้อแม่ทุกคนเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งเนี่ย บุ๊กเออ
นี่
หลอกขึ้น โอเค บุ๊ก
I'm almost done.
I'm almost done ทีนะ บุ๊กครับลุกขึ้นครับ
ครับ สัญญาครับห้าวิครับ
ห้าแล้วไปแล้วค่ะห้าไปแล้วค่ะ
Wait, wait, wait. I need to go back.
แล้ว how about you ไปนั่งแล้วก็เขาก็จะได้เออ ขายเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่ได้อะ
สิ่งนี้คือแค่ลิปมันบุ๊ก นี่ค่ะ
เรียนต้องให้ความร่วมมือนะวันเนี้ย
กว่าจะลุกขึ้นมาก็ยาก
พาลูกมาทำงาน
จะทาลิปมันก็คือมีสีหรือเปล่า
ไม่ติดใช่ไหม
ใส่กระดุมค่ะนะแวน
ความละเอียดอ่อนทุกอย่าง
ต้องละเอียดอ่อนนะ
เบอร์หนึ่งค่ะวันเนี้ย
เบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งเลย
อืมเล่าเลย
อ่ะพอละ
อืม
พอก่อนทำไมอ่ะ
ยิ้มไม่ต้องเปิดฟันก่อนช่วงนี้ฟันยังไม่พร้อมโชว์ เดี๋ยวรอสิบห้าก่อนนะยิ้มยิ้มไม่เปิดฟัน นี่หวานอ่อยปะล่ะอ่าถ้ายิ้มเปิดฟันปุ๊บ
นี่
จบ
<laughs>
วันนี้ขอแบบว่าแบบไม่ท่าเดิมๆบ้างได้ไหมแบบไปรุ่นแล้วเรารุ่นใหญ่แล้วอะแบบได้ไหม
มา test หน่อย
มา test หน่อยดิ มี skill ขึ้นมาบ้างไหม
มาแล้ว
ยิ้มแบบไม่เปิดปากไงแม่สอนแล้วฟันค่อยโชว์ตอนสิบห้าต้องจัดฟันก่อน นี่นะคะ เฝ้าตั้งแต่อยู่บนเตียงนะคะที่ร้องแบบไม่มีเหตุผล จนตอนนี้ ตัวเท่านี้แล้วค่ะนะแวน ก็ไม่รู้สินะเออ หล่องงไปหมดหล่องง
มันดื้อมาก
อือหือดื้อบอกให้ปล่อยซิงเกิลบอกว่าไง
ไม่ออกไม่เอา
ไม่ออก
เป็นแรปเปอร์ไหมไม่เอา
เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แรปเปอร์
ไม่เอา
โอเครอดูก่อนนะ
อืม
พะเยานี่ไม่ได้มีโอกาสได้แต่งนะคะ
อืมดูสิโตขึ้นแต่แล้ว
ต้องพี่โดเท่านั้น
ไปดูขนาดอย่างนี้หน้าผมรวบตึงด้วยนะกี่ขวบแล้วคะปีนี้น้องจีน่า
สิบค่ะ
อีกยี่สิบวันค่ะ
อืม ยี่สิบวันก็สิบขวบแล้ว
วัยรุ่นท่านหนึ่งแล้วค่ะ
Okay, alright.
ตอนนี้เขากำลังจะแต่งหน้าใช่ไหมหมามิ
มันมีเป็นมันมีเป็นทุกอย่างค่ะ
เป็นทุกอย่าง
ตั้งแต่เป็นแม่
เป็นแม่เป็นเมีย
เป็น เป็น costume
เป็นแม่เป็นเมียเป็น costume
เป็น makeup and hair เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วทั้งสองคนเป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็น เป็นมาสิบปีแล้วค่ะ
ต้องเริ่มต้นกับพวกเธอจะท้องอยู่นะ
อ๋อใช่ใช่
กว่าเธอจะตั้งครรภ์เนี่ย
เมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วตอนประมาณวันที่เนี้ยวันที่เนี้ยก็คือนอนนอนอย่างนี้จ้ะเออออกสักทีเถอะออก
มันไม่ใช่ง่ายนะ
ข้างหนึ่งถีบข้างหนึ่งถีบ
<laughs>
ถีบมันเตะเทควันโดทุกวันนี้แหละค่ะถีบแม่จุกอกเลยค่ะพี่บุ๊กเงยหน้านิดนึงครับให้เกียรติเงยหน้านิดนึง
มันไม่ใช่ง่ายนะเธอสองคนเนี่ย เจ็บเลยนะ
รูบิกอีกแล้วบุ๊ก
ไม่ซื้อแล้วครับ ยกเว้นบุ๊กจะ skinhead
มามี
ทุกคนครับ มีใครอยากให้บุ๊กลิน skinhead บ้างครับ
แต่บุ๊กไม่อยาก
ใช่ มันต้องอย่างนี้นะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห
เออเอาเอาเสือ
เมื่อกี้จังหวะนั้นได้เลย ไป บี เค ไป
มีสกิน
หล่ออย่างงง หล่อแบบอย่างงง พร้อมครับ ชุดต่อไปครับ กว่าแม่จะไปกดเสื้อตัวนี้มาให้ได้ มา เดี๋ยวได้สั่งรูบิกใหม่ รูบิกอันนี้มันไม่ดียังไงแบบนี้งง ถ้าใส่แว่นมันจะ reflect ไหม ไปทำผมไป ไม่ต้องมีใครได้สักคนนึงจบ มาพัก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 อ่ะ
ใช่แค่นี้เหรอ
แค่นี้เองเหรอ
เออไม่ได้เลย
อ่ะ
ไม่พอโอ้โห
รักแม่ไหมไหนบอกกล้องด้วยรักแม่ไหม
มาก
มากแค่ไหน
มาก
มากแบบว้ากเลยว้าก
เออ
มาก
เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้ออกเพื่อที่จะแต่งหน้ากับคุณยาวนะคะ นี่ ก็คือ
มันคืออะไรเราพูดสิก่อนแกะ
เราไปจี้กระมานี่เห็นไหมเป็นรอยไหม ซึ่งรอยนี้เดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ หลังหลังจากนี้นะคะ เป็นคนมีกระเยอะมาก แต่ก็ตอนนี้เดี๋ยวมันจะหายไป แต่ว่าด้วยเวลาเราจี้มาเนี่ยก็คือผิวตรงที่จี้มันจะบาง โอ้โห หน้าเด็กคอลลาเจนเยอะเนาะ
อืมอยากเป็นเด็ก
อืม อ้าว คนเป็นใครอ่ะ
คุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณพ่อมาจากไหน
พ่อ ก่อนอื่นนะคะ ก็คือจะต้องลงด้วย lip glow oil นะคะ ซึ่งนี่ก็คือหัวใจ Heart By
ไปถ่าย
เพื่อจะเป็นการบำรุง
เออดีหวาน
นี่ค่ะ ก่อนที่จะทาอื่นใดใดๆ
ทาทิ้งไว้เลย
ทาทิ้งไว้เลยชุ่มชื่นมาก
เลิศมาก
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าใช้ทุกวันนะพี่ยาว มันจะไม่ทำให้ปากเราสีคล้ำ
อืม อ
มันืก็จะทำให้ปากเราอะสีสดใส
ม
แล้วก็เนื้อปากก็คือไม่แห้ง แล้วก็ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวมาดูดิฉันหลังจากนี้จะสวยละ สวยด้วยคุณยาว ตอนนี้ปากอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
พร้อมค่ะ มองมาหาลูก เด้ เด้ ปากยิ้มนิดนึงตายิ้ม นี่เออกว่าจะให้เด็กคนนี้ยิ้มเออปากยิ้มนิดนึงตายิ้มมีความสุขเหมือนโรบอกกำลังมาโอ้โห มันมีซื้อ Roblox ให้โอ้โหมาแล้วค่ะ จากสาวคนเมื่อกี้ กลายเป็นสาวคนนี้บอกแล้วอย่ายิ้ม ยิ้มปุ๊บเป็น The Boy Way เลย โอเค
ผมลงแล้วนะดู
น่าก็ทำผมแหวนสวยแล้วอืมไปเรียกลุงเชนค่ะ
ถ้ากลัวผมแตกดูความเดิน
ดูความเดินเดินกลัวผมแตก ช่างผมต้องตามมาหวีผมนะคะ เพราะว่านางแบบกลัวผมแตกมากค่ะ อ่ะเดินให้เดินยังไงเดินอย่าให้ผมแตกเดิน เดิน เดิน เดินยังไงไม่ให้ผมแตก หมุนตัวยังไงไม่ให้ผมแตกหันมา ดี ไม่รู้จะเลือกคนไหนดีเลยเนี่ยแม่เนี่ย แม่ไม่รู้จะเลือกคนไหนดีเลย โอ้ย อ้าว ต่อมาบุ๊กลินกับบีน่าไปค่ะ รักกันนะลูก อีกยี่สิบวันจะครบสิบขวบแล้ว ดูมาร์กอยู่ไหน
อย่าทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกัน
ไปตามเพลงบุ๊ก
บุ๊กนี่ตามเพลงแล้วเหรอ
บุ๊กขยับหน่อย บุ๊กขยับให้พี่หน่อย บุ๊ก เออเออ ไม่เอาไม่ทะเลาะกัน มาบุ๊กมา เออ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาชุดหล่อกันบ้างนะครับ โอ้โห ก็แทบเทพบุตรของแม่ อ่า แบบนั้นแหละครับ นั่นแหละ อ่า เป็นไงคะบีน่าวันนี้ถ่ายไปกี่ชุดคะ
ถ่ายไป สี่ห้าชุดค่ะ
แล้วเป็นไงคะ
สนุกค่ะ
อืมเอาคนนี้คะ
แต่กี้
อืม อะไรนะคะ อันนี้คือบ่นอยู่เหรอคะ
มามีที่บ้านมามีบอกว่ามันแป๊บเดียว
ก็นี่ไงมันก็แป๊บเดียวไงถ่ายชุดสุดท้ายแล้ว ทีนี้จะมาถึง Family Picture แล้วนะคะนี่ อ่า เดี๋ยวจะเป็นแม่บ้าง
สวยสับไม่หลับในอยู่เด้อ
ไม่ทำได้ วันนี้นะคะ เอาแม่สวยไว้ก่อนทุกอย่างใดๆแล้วขอแม่สวยไว้ก่อน คอนเซ็ปต์ของการถ่ายภาพครอบครัวนั้น ถ้ารูปไหนแม่ไม่สวยคือตัดออก
ตัดออก
ไม่เอา ถึงแม้ลูกจะหล่อ ลูกสาวจะสวยขนาดไหน พ่อจะหล่อขนาดไหน แต่แม่ไม่สวย ตัดออก วาเลนไทน์ปิดท้ายด้วยเสื้อวาเลนไทน์นะคะ พี่ปีน่าอย่าบังโลโก้นะคะ ขายของเนี่ย ลูกแม่อะเออ ดีบุ๊กทะเลนเลย เออ จุ้งจึง ตาหล่อยิ้มหล่อ เออ ไม่เอาไม่เอาแม่ทะเลาะกันไม่เอาบลุกลิน มันมีไม่ให้เล่นเกมนะ เออ นั่นแหละ อ่ะทำนี้ทำนี้ให้ลุงเชน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดท้ายด้วยชุดเด็กเท่วันวาเลนไทน์เสร็จเรียบร้อยวันนี้กลับบ้าน หลังจากที่เราไปถ่าย โฟโต้ชูตนะคะ
Yep.
เป็นไงบ้างคะ ได้รูปสวยไหมคะ
<sighs> เหนื่อย สวย
คนนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้โฟโต้ชูต
สนุก
ที่เขาเอาหมวกเหลือง
สนุกมาก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่